แบ่งใจไปให้คนอื่น เมียน้อยถ้าไม่ร้อยแล้วพี่ว่าโคตรแมงเสียงดีขนาดช่วงนี้เป็นอย่างวะ เอ้ย
ทีฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอบอดี้การ์ดหน้าหัก The Protect ให้เสียงสปอยโดยเชฟ เริ่มต้นที่สองพ่อลูกชาวเข็มทลาดลูกสาวชื่อว่าสอนส่วนพ่อเป็นประธานาธิบดีชื่อว่าชุนวันนี้ลูกสาวนัดทานข้าวกับพ่อเพื่อที่จะแนะนำแฟนให้รู้จักแฟนของเธอชื่อว่าเปรมเป็นพนักงานธนาคารนายชุนจึงชักถามประวัติของเปรมทุกอย่างแน่นอนว่าเขาฟังภาษาเขมรไม่รู้เรื่องโชคดีที่แฟนช่วยแปลให้แต่ดูเหมือนพ่อของเธอจะไม่ชอบเพราะเป็นแค่พนักงานธรรมดาทั่วไปจะดูแลลูกสาวเขาได้ยังไงระหว่างนั้นบอดี้การ์ดบอกว่ามีคนโทรมาเขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกนายชุนจึงขอตัวไปรับสายนั้นซึ่งคนที่โทรมาก็อยู่ข้างหลังนายชุนเขามีท่าทีร้อนรนเพราะมีคนตามล่าเขาอยู่ชายคนนั้นจึงให้หลักฐานชิ้นสำคัญกับนายชุนมันเป็นหลักฐานที่จะบอกได้ว่าใครทรยศต่อประเทศชาติบอดี้การ์ดเห็นว่ามีคนแปลกหน้าอยู่กับประธานาธิบดีจึงรีบมาและตอนนี้มีนักฆ่าจ้องมองพวกเขาอยู่นั่นก็คือพี่รี่นั่นเองพี่รี่จึงบอกให้ใช้แผนสองตามล่าชายคนนั้นจากนั้นเปรมมาหาคำก้อนที่ทำงานเขามาบ่นเรื่องพ่อแฟนให้ฟังเปรมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องถามประวัติเยอะขนาดนั้นคำก้อนก็คอยช่วยปลอบใจคนเป็นพ่อก็งี้แหละถ้ารักจริงต้องพิสูจน์ตัวเองให้พ่อเขาเห็นสิ กลับมาที่พี่รีเขาได้สังหารชายคนนั้นซึ่งดูเหมือนจะเป็นแค่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์สำคัญแน่นอนว่าของที่เขาตามหามันก็หายไปพี่รีจึงรายงานเรื่องนี้ให้พี่ใหญ่รับทราบทางด้านนายชุนเขาเปิดดูแฟลชไดรฟ์ที่ชายคนนั้นให้มาและเขาก็เจอคลิปสำคัญที่เป็นปัญหาระดับประเทศนายชุนจึงออกเดินทางไปสนามบินเพื่อกลับประเทศตัวเองและฝากให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงดูแลที่นี่ให้ดีๆทางฝั่งคำก้อนที่กำลังกลับบ้านคุณภรรยาสุดที่รักได้โทรมาให้ซื้อบะหมี่โหน่งกลับไปฝากเอาแบบพิเศษเด้อสองฮอคำก้อนผู้รักเมียก็ต้องตามใจเมียเขามาที่ร้านบะหมี่โหน่งแล้วสั่งพิเศษเหมือนเดิม ทางฝั่งนายชุนตอนนี้เขาต้องเจอศึกหนักเมื่อคนร้ายดักโจมตีขบวนรถของเขาพวกมันกระหน่ำยิงไม่ยั้งพร้อมกับเปิดตัวป่าเทพหัวโจกคนร้ายและดูเหมือนว่านายชุนจะไม่อยู่ที่นี่ที่แท้เป็นการสับขาหลอกของหน่วยบอดี้การ์ดนายชุนหิวหนักจึงมากินบะหมี่ที่ร้านบะหมี่โหน่งส่วนเจ้าของร้านก็ทำบะหมี่ให้คำก้อนเรียบร้อยคำก้อนจึงขอเข้าห้องน้ำก่อนกลับทางฝั่งคนร้ายก็ตามหานายชุนจนเจอพวกมันสังหารคนขับรถไปหนึ่งส่วนคำก้อนที่กำลังจะกลับนั้นเขาดันลืมบะหมี่อยู่ในห้องน้ำโชคดีที่นายชุนหยิบออกมาให้แต่ทว่าคนร้ายบุกมาที่ร้านบริการจึงเข้ามาช่วยจากนั้นผู้ที่เหลือก็กระหน่ำยิงใส่ร้านอย่างต่อเนื่องคำก้อนเห็นท่าไม่ดีจึงเหยียบหัวกระโดดฟาดตามด้วยสไลด์ใช้หนังสติ๊กยิงพุงแตกบอกได้คำเดียวเลยว่าคำก้อนโหดจัดๆเมื่อจัดการคนร้ายเสร็จบอดี้การ์ดจึงพานายชุนรีบหนีไปคำก้อนจึงตามไปเพราะอยากได้บะหมี่คืนแต่ไม่ไหวที่คนร้ายจะตามไปกระหน่ำยิงต่อคำก้อนกับบอดี้การ์ดจึงช่วยกันต่อสู้แต่บอดี้การ์ดสู้ไม่ไหวจึงเสร็จไปหนึ่งทางฝั่งคนร้ายได้เปิดตัว3ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่พี่เทพพี่แอดและพี่รีคำก้อนจึงเปิดตัวเตลิงกาโชว์แบบ โดนโพดตอนนี้เหลือคำก้อนกับนายชุน2คนเขาจึงยัดนายชุนลงถังขยะแล้วถีบส่งส่วนตัวเองก็ใช้ถังขยะเป็นทางผ่านแล้วขับมอไซค์ของใครไม่รู้หนีไปทางฝั่งสามผู้นำก็ไม่ได้อะไรนอกจากดูลูกน้องตัวเองตายป่าเทพจึงโทรหาเอกชัยให้ตามล่านายชุนทางด้านสอนเปรมได้โทรหาเธอตามปกติแต่ที่ไม่ปกติก็คือเธอโดนคนร้ายลักพาตัว กลับมาที่คำก้อนเขางงมากว่านายชุนตามมาได้ยังไงคำก้อนไม่มีทางเลือกก็ต้องพานายชุนมาซ่อนตัวตอนนี้นายชุนได้คุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงพวกเขาคุยกันเรื่องคนร้ายเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะส่งคนมาช่วยส่วนคำก้อนเขาไม่รู้จะเอายังไงดีเมียก็โทรตามคนร้ายก็ตามฆ่าแถมคุยกับนายชุนไม่รู้เรื่องเพราะคุยคนละภาษาเขาจึงขอตัวลงไปซื้อน้ำและให้นายชุนรออยู่ที่นี่ทางฝั่งเปรมได้แจ้งตำรวจเรื่องคนหายแต่เขาก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนอกจากรอตำรวจสืบทางฝั่งคำก้อนเขาได้ฟังรายงานข่าวเรื่องของนายชุนประเทศเขมทราชขึ้นชื่อเรื่องแหล่งทรัพยากรธรรมชาติโดยที่นายชุนและคณะจะเป็นผู้ตัดสินเลือกว่าบริษัทไหนจะเป็นผู้เข้ามาลงทุนในประเทศในเดือนหน้าอีกทั้งนายชุนจะหมดวาระในอีก2 เดือนคาดการณ์ว่านี่จะเป็นการก่อการร้ายเพื่อหวังผลประโยชน์ทางด้านการเมือง กลับมาที่นายชุนตอนนี้มีกลุ่มชายชุดดำมาหาเขาพวกมันบอกว่าเป็นคนของสถานทูตและขอให้นายชุนไปด้วยกันไม่รู้นะว่าคุยอะไรพ่อแปลไม่ออกแต่ที่แน่ๆคนพวกนี้ท่าทางแปลกๆคำก้อนที่รู้ว่านายชุนตกอยู่ในอันตรายจึงหมุนคอเป็นหนึ่งคนนายชุนรู้ว่าคนพวกนี้ประสงค์ร้ายจึงพยายามขัดขืนคำก้อนรีบมาพยายามช่วยแต่ไม่ทันเขาจึงโดนคนร้ายไล่ยิงเข้าไปในตึกตอนนี้คนร้ายส่งเอกชัยมาพร้อมกับเพลงหมากัดทางด้านคำก้อนก็ไล่ฆ่าทีละคนส่วนเอกชัยก็ยืนร้องเพลงอยู่ข้างล่างจนกระทั่งเพลงจบ ทางด้านป๋าเทพเขาได้ถามนายชุนว่าของอยู่ไหนนายชุนก็เอาแต่บอกว่าไม่รู้และก็อีกอย่างคือมือถือเครื่องนี้ก็ไม่ใช่ของนายชุนเพราะว่าเขาได้สลับกับของคำก้อนเพื่อความปลอดภัยคำก้อนก็งงว่ามือถือเครื่องนี้มันของใครกันแล้วแฟลชไดรฟ์นี่อะไรอีกส่วนเปลงก็เพิ่งรู้นะครับว่าพ่อแฟนเป็นประธานาธิบดีเขาจึงเปิดดูสิ่งที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์และพวกเขาก็เจอคลิปสำคัญดูเหมือนรองประธานาธิบดีมังนะได้สังหารนายทุนที่นายชุนเลือกเหตุผลที่ฆ่าเพราะผลประโยชน์ทางด้านการเมืองและคนที่ร่วมมือกับเขาก็คือเจ้าหน้าที่ระดับสูงส่วนป๋าเทพได้นำลูกสาวของนายชุนออกมาถ้าแกไม่อยากให้ลูกสาวตายบอกมาซะของอยู่ไหนแน่นอนว่านายชุนยอมบอกเพื่อปกป้องลูกสาวและสามผู้นำก็รู้แล้วว่าคำก้อนเป็นใครเขาคืออดีตหน่วยรบพิเศษและสายลับเก่าป๋าเทพจึงโทรหาคำก้อนตามที่นายชุนบอกแกขอให้เอาของมาคืนแล้วจะปล่อยสองคนนี้ไปคำก้อนก็บอกว่าข้าไปเลยไม่เกี่ยวอะไรกับฉันอยู่แล้วนี่เปรมจึงบอกว่าเอ้าเจ้าคือว่าวจังสันผู้สาวกับพ่อตาข่อยได้นั่นน่ะอีมึงเสือกูนี่เดี๋ยวมันก็โทรมาอีกนั่น
โอ้ยมันบ่แม่นเวลาเต้น
แน่นอนว่าป๋าเทพโทรกลับมาคำก้อนก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปให้แต่ฉันขอ100 ล้านป๋าเทพจึงตกลงและพวกเขาได้แกะรอยที่อยู่ของคำก้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำก้อนรู้ดีว่าต้องเจอศึกหนักเขาจึงโทรหาโสภาให้มาช่วยโสภาจึงรีบมาพร้อมอาวุธครบมือโสภาก็คืออดีตคนรู้ใจที่ยังคุยกันอยู่นะครับเปรมจึงแกะรอยสัญญาณมือถือของคำก้อนพวกเขาจึงรู้ว่าคนร้ายอยู่ที่ไหนฝั่งคนร้ายได้ส่งคนบุกมาที่นี่แต่พวกเขาก็โดนหลอกตอนนี้ฝั่งคำก้อนบุกมาถึงฐานทัพของคนร้ายเขากับโซภาจึงแยกกันจัดการทีละคนจากนั้นพี่เล็กได้ตามมาคำก้อนถามว่าพี่มาได้ยังไงเนี่ยโสภาเป็นคนโทรบอกพี่งานสนุกแบบนี้ขาดพี่ไปได้ยังไงน้องทั้งสามคนจึงแยกกันสู้พี่เล็กอย่างโหดเหยียบคอยิงโสภาก็โคตรแม่นคำก้อนจึงรีบไปช่วยสองพ่อลูกออกมาและเขาไปเอามือถือกับมะหมี่นงคืนซึ่งคนร้ายมันก็รู้ตัวจึงเปิดฉากยิงใส่ยับคำก้อนจึงทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอดเมื่อช่วยสองพ่อลูกได้เปรมกับโสภาจึงรีบขับรถมารับโดยมีพี่เล็กยิงสกัดต้นทางไว้ให้และแล้วศึกเพื่อชีวิตจึงบังเกิดพี่แอดกับพี่รี่ดวลเดือดกับพี่เล็กพี่เล็ก2 รุม 1สู้ไม่ไหวทำให้เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาทางด้านคำก้อนกับโสภาจึงแยกกันเป็นสองทางพี่แอดตามคำก้อนส่วนพี่รี่ตามกลุ่มโสภาพวกเขายิงสกัดรถตู้ของเปรมพ่อกับลูกจึงรีบหนีไปก่อนเปรมกับโสภาจึงช่วยกันสู้กับคนร้ายแต่ที่แน่ๆคือโสภาจัดการไปเยอะมากส่วนเปรมจัดการได้แค่หนึ่งพี่รี่กับโสภาจึงดวลเดือดกันและทั้งสองคนดันกระสุนหมดพอดีฝั่งพี่รี่รีบเปลี่ยนแมกกาซีนส่วนโสภาก็บอกให้เปรมขว้างกระสุนมาและ ทางด้านพี่แอดแกตามคำก้อนมาถึงตลาดสดแห่งหนึ่งจะยิงใส่เลยก็ไม่ได้เดี๋ยวคนแตกตื่นแกจึงรอจังหวะให้คนทำอะไรเสียงดังแล้วยิงคำก้อนรอแบบนี้ทนไม่ไหวงั้นเปิดฉากยิงต่อหน้าเลยก็แล้วกันทั้งสองคนยิงแบบดุเดือดแต่ก็ไม่โดนสักนัดพี่แอดจึงวิ่งออกไปที่โล่งๆคำก้อนจึงวิ่งตามและศึกครั้งนี้เป็นศึกตัดสินของทั้งสองคนทั้งคู่วิ่งเข้าหากันและเปิดฉากยิงต่างฝ่ายต่างหลบลูกกระสุนอย่างกระมองเห็นจากนั้นจบด้วยท่าโคตรโหดกระโดดยิงซึ่งคนที่แพ้ให้กับศึกครั้งนี้ก็คือพี่แอดอยู่แล้วครับท่าน
พระเอกคนเดียวเลยนะมึงอะ
ต่อมานายชุนจึงเอาหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงจัดการเขาขอบคุณคำก้อนที่คอยช่วยเหลือไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีคำก้อนบอกว่าไม่ต้องตอบแทนอะไรหรอกแค่รับไอ้เปรมเป็นลูกเขยก็พอแล้วครั้งนี้นายชุนไม่ยอมก็ต้องยอมครับเพราะว่าเปรมทุ่มเทเพื่อลูกสาวเขาจริงๆจากนั้นนายชุนจึงขึ้นไปรักษาตัวอยู่ข้างบนแน่นอนว่าศึกครั้งนี้ยังไม่จบเพราะว่ายังเหลือป๋าเทพอีกหนึ่งคนแกบุกเข้ามาในห้องแล้วยิงนายชุนทันทีส่วนเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็โดนสับขาหลอกเพราะกลุ่มคำก้อนรู้แล้วว่าเขาคือหนึ่งในพวกคนร้ายป๋าเทพก็เหมือนกันสิ่งที่เขายิงเป็นแค่หมอนธรรมดาแกไม่คิดเลยว่าคำก้อนจะฉลาดขนาดนี้จึงเปิดฉากไล่ล่ายิงคำก้อนคำก้อนก็เก่งเกินป๋าเทพก็ไม่ธรรมดาแต่ท้ายที่สุดคำก้อนก็ชนะอยู่ดี หลังจากนั้นคำก้อนจึงไปบอกลานายชุนและเปรม นายชุนจึงยื่นข้อเสนอให้มาทำงานด้วยกัน ซึ่งเขาจะให้เงินเดือนเพิ่มเป็น10เท่าจากที่เดิม แต่คำก้อนก็ไม่พูดอะไร เขาจึงขอตัวกลับ พอกลับมาถึงบ้านคำก้อนจึงเปิดมะหมี่หนงที่ภรรยาฝากซื้อมา ซึ่งในห่อมะหมี่มีกล่องของขวัญอยู่ มันเป็นของขวัญที่ภรรยาอยากเซอร์ไพรส์สามี นี่แหละครับ ไม่มีใครดีเท่าภรรยาจริงๆเนื่องจากตัวหนังที่ผมดูไม่มีซับไทยตอนที่ตัวละครพูดภาษาเขมรนะครับ ผมจึงไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมอธิบายตอนที่ตัวละครคุยกันมันถูกต้องหรือไม่ แต่ถ้าไม่ถูกก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกัน